กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเลยนะคะ พบกับครูหวานช่อง Kru of Trading อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูหวานจะพามือใหม่มาเทรดด้วยเทคนิค Bollinger Band บวกกับ Stochastic Oscillator นะคะ ที่นิยมกันนั่นเอง ครูหวานเทรดใน โบรก Quotex นะคะ พามาตั้งค่า Indicator กันก่อน ไปที่ตรงนี้นะคะนะแล้วคุณเลือก Bollinger Bands ขึ้นมา ค่า period เนี่ยตั้งเป็น ยี่สิบ นะคะ แล้วก็ division เนี่ยคุณตั้งเป็นค่า สอง นะ ได้ตามนี้นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ มีอีกอย่างหนึ่งคือ stochastic นะคะ ที่เราจะเลือกมา sto อยู่ตรงนี้นะ stochastic oscillator นะคะ เปอร์เซ็นต์ K ตรงนี้เปลี่ยนเป็นค่า ห้า นะคะ แล้วก็อันนี้ standard ไว้ โซน overbought อยู่ที่ แปดสิบ นะคะ oversold อยู่ที่ ยี่สิบ นะ ตามนี้นะคะ เลือกปรับสีอะไรได้ตามใจชอบเลยเนาะ คุณก็จะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ จริงๆ ครูหวานเคยสอนไปแล้วนะคะ เรื่องของการใช้การดู Bollinger Band การเทรด follow trend หรือเทรดกลับตัวใน Bollinger Band เนี่ยทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวครูหวานจะแปะคลิปไว้ตรงนี้นะ คุณก็เข้าไปดูนะคะ การวิ่งของราคานะ ตรงนี้ถ้าเป็น sideway เส้นกึ่งกลางก็จะพาดไปพาดมา แต่เมื่อไหร่ที่กราฟนะคะชิดขอบล่าง Bollinger Band แบบนี้ แสดงว่าเป็น downtrend นะ ถ้าชิดด้านบนนะคะ เดี๋ยวควรหาก่อนนะ นี่นะคะ ถ้าชิดด้านบนขึ้นแบบนี้ ก็แสดงว่าเป็น up trend นั่นเอง อันนี้ดูง่ายๆเลยนะคะ Bollinger Band เนี่ยคุณสังเกตเวลาแท่งเทียนไปแตะไม่ว่าจะเป็นขอบบนหรือขอบล่าง ราคามักจะมีการกลับตัว สอนคร่าวๆเนาะ ถ้าคุณอยากฟังรายละเอียด เดี๋ยวครูหวานแปะคลิปเก่าไว้ให้นะคะ คุณดูจุด overbought นะคะ overbought ก็คือจุดที่ตลาดเนี่ยมีแรงซื้อมากเกินไป ทีนี้มาพูดถึง stochastic นะคะ จะมีอยู่ สอง โซนที่เราให้ความสำคัญก็คือโซน แปดสิบ หรือเราจะเรียกว่าโซน overbought นะคะ โซนด้านล่างเป็นโซน ยี่สิบ เราจะเรียกว่าโซน oversold นะ ถ้าเส้นนี้นะคะ ขึ้นมาแตะโซน แปดสิบ เราจะกล่าวได้ว่าราคามาถึงจุดที่สูงมากๆแล้วนะคะ ตลาดก็จะเห็นว่า เฮ้ย ตอนนี้ราคามันสูง ก็เทขาย แล้วกราฟก็ผลักดันราคาลงนั่นเอง ถ้าราคามาแตะโซน oversold หรือว่าโซน ยี่สิบ ด้านล่าง ตลาดก็จะเห็นว่าจุดนี้แหละเป็นจุดที่ถูกแล้ว คนในตลาดก็เลยเข้าซื้อนะคะ กราฟก็ปรับตัวขึ้นนั่นเอง อันนี้คือการดู overbought oversold นะ เดี๋ยวครูหวานจะพาไปเทรดทำกำไรกันเลยนะ วันนี้ครูหวานมาด้วยเงินทุน สิบ ดอลลาร์นะคะ ใครอยากปรับเปลี่ยนสกุลเงินนะคะ เป็นเงินไทยบาท หรืออะไรก็แล้วแต่ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ในโบรก Quotex ไปเริ่มกันเลย ครูหวานแบ่ง สาม นะคะ ถ้าแพ้สามไม้ก็คือจบนะ ไม้นี้ก็กดลงไปนะคะ จังหวะนี้ครูหวานมองว่าเขาเบรกกรอบนะ แล้วมีการทุบกลับ จะมองโซนนี้ว่าเป็น false breakout ก็ได้นะคะ เนี่ย คุณสังเกตราคาขึ้นไปเหมือนจะวิ่งต่อนะ แต่สุดท้ายนะคะ เป็นไปตามแนวโน้มหลัก คือเขาเป็นเทรนขาลงนั่นเองเนาะ โอเค ไม้แรกก็ win ไปนะคะ อ่า อยู่ที่ สิบสอง ดอลลาร์แล้วเนาะ อ่า มาดูไม้ที่สองครูหวานก็กดลงอีกแล้วนะคะ สาม ดอลลาร์เหมือนกันนะ ไม้นี้ ตั้งไป สามสิบ วินาทีนะคะ มาดูว่าเขาจะวิ่งตามแนวโน้มหลักของเขาหรือเปล่า ตอนนี้ก็คือกราฟวิ่งไปใกล้ขอบบน Bollinger Band แต่เขาติดแนวต้านนะ บวกกับ Stochastic เนี่ย อยู่ในโซน Overbought แล้วนะคะ เนี่ย ก็ win ไปนะคะ โอเค ไม้ที่สองอยู่ที่ สิบห้า ดอลลาร์แล้วนะคะ ตอนนี้ อ่ะ ไม้ที่สาม ครูหวานก็กดลงอีกแล้วนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ชอบกดลง ตั้งเวลาอยู่ที่ สามสิบ วินาทีนะ ตรงนี้เพิ่มขนาดไม้นิดหนึ่งนะคะ เป็น สี่ ดอลเนาะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นพอร์ตกันนะคะ อ่า ราคาก็ไหลลงยาวๆเลยนะคะ ไม้นี้ค่อนข้างสวยงามเนาะ เป็นลักษณะของ engulfing นะคะ โอเค win ไปนะคะ สิบเก้า ดอลลาร์แล้ว อ่า มาดูไม้ที่สี่นะคะ เป็นอย่างไร อยากได้ราคาดีๆนะคะ ขอเขาย่อไปนิดนึง บนแนวได้ไหม อืม เป็นอย่างนี้นะคะ กดปุ๊บ ดีดเลยนะ ไม่เป็นไรนะ ตั้งเวลาไว้ สามสิบ วินะคะ จะรอดไหม ตรงนี้ก็ต้องลุ้นกันนะคะ เพราะว่าคิดว่าจังหวะนี้เขาต้อง break break เส้นเทรนแล้วนะ ตอนแรกเขาเป็น up trend ขึ้นมานะคะ ตรงนี้ อืม หวาดเสียวอยู่นะคะ โอ้โห แล้วก็ดีนะคะ ที่เผื่อเวลาไปนิดนึง มีแรงขายเข้ามาอย่างรุนแรงเลยนะคะ ไม้นี้ก็ win ไปเนาะ อยู่ที่ ยี่สิบสาม ดอลแล้วนะคะ ไม้ที่ห้า อ่ะ คิดว่าจะต้องกด put อีกแน่นอนนะคะ โซนนี้ อืม ก็ได้ราคาค่อนข้างโอเคเลยนะคะ แต่มาดูกันว่าจะ win ไหม ตอนนี้ราคาวิ่งไปชนบริเวณแนวต้าน มีการดีดตัวนะคะ เนี่ย สังเกตเขาทิ้งไส้แล้วนะ เดี๋ยวดูนะคะว่าจะจบยังไงเนาะไม้นี้ อืม แล้วดีดขึ้นไปช่วงสุดท้ายนะคะ อ่ะ ก็ loss ไปเนาะ ไม้นี้ยังอยู่ที่ สิบแปด ดอลลาร์นะคะ อ่ะ มาดูไม้ที่หก ขวัญก็กด put อีกแล้วนะ <laughs> มาดูนะคะ เป็น down trend ชัดเจนเลยนะคะ ตรงนี้ ครูหวานกดไปนาทีหนึ่งเนาะ คิดว่าเขาจะลงยาวๆเลยนะคะ เพราะว่าแนวโน้มหลักเขายังเป็นเทรนขาลงอยู่เนาะ บวกกับคุณสังเกต Stochastic นะคะ อยู่ในโซน Overbought กำลังจะหักหัวลงแล้วนะ ตรงนี้คิดว่าลงไปได้นะคะ สังเกตโดจิมีการปฏิเสธราคาเกิดขึ้นนะ แสดงว่าเขาผ่านไปไม่ได้เนาะ เขาขึ้นไม่ได้นะคะ อ่า ลุ้นกันนะ คือตรงนี้เราต้องมอง target ของเขาให้ออกนะ คิดว่า target ของเขาเนี่ยน่าจะอยู่ขอบล่างของ Bollinger Band เลยนะ คิดว่า win ใสๆแล้วนะคะ อ่า อยู่ที่ ยี่สิบสาม ดอลลาร์แล้ว มาดูไม้ต่อไปนะคะ ไม้ที่เจ็ดแล้ว อืม ขอบนแนวนะคะ ตอนนี้ครูหวานปรับเวลาเป็น สิบห้า วิเท่านั้นนะ คิดว่าเราจะได้ราคาปลายไส้นะคะ เราชิงจังหวะจุดที่เราได้เปรียบที่สุดในเวลาที่กราฟขึ้นไปชน แล้วคิดว่าเขาดีดตัวแน่นอนนะ เอ่อ อันนี้เป็นกราฟเมื่อกี้เลยนะคะ จังหวะนี้ขึ้นไป test อีกรอบหนึ่งเนาะ มาดูไม้ที่แปดนะคะ ขวัญกดขึ้นในโซนที่เป็นแนวรับนะคะ ตรงนี้แต่คือทรงเขาเป็นสามเหลี่ยมบีบแคบนะ ถ้าเขาเบรกฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็คือไปเลยนะคะ อืม แต่ไม่มีการดีดตัวนะ อ่ะ มีนิดนึงนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะรอดไหมเนาะไม้นี้ น่าจะไม่ไหวนะคะ ตรงนี้ อืม โอเค ไม้นี้ สิบ ดอลลาร์นะคะ ไม้ที่เก้า มาดูการจังหวะ follow trend นะ จุดนี้คิดว่าเขาคงวิ่งไปหา target ของเขานะคะ คาดการณ์ว่าต้องวิ่งไปโซนขอบล่างของ Bollinger Band เลยเนาะ แต่ว่า Sto ก็คืออยู่โซนด้านล่างแล้วนะคะ ตอนนี้ อาจจะมีแรงซื้อเข้ามาไหม ต้องรอดูนะคะ แต่แนวโน้มหลักเขายังเป็นเทรนขาลงอยู่เนาะ อืม น่าจะลงยาวๆเลยนะคะ ตรงนี้ มาลุ้นกันเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ คือถ้าพอร์ตเราโตขึ้น เราก็สามารถอัพขนาดไม้ขึ้นก็ได้นะคะ ถ้าพอร์ตเราเล็กแต่เราเทรดไม้ใหญ่เนี่ยมันเสี่ยงเกินไปเนาะ อ่า นี่ก็ win ไปสวยๆเลยนะคะ จังหวะนี้ อยู่ที่ สามสิบเอ็ด ดอลลาร์แล้ว อ่า ไม้ที่สิบนะคะ ขวัญกด put ในโซนที่เป็นแนวต้าน แต่ราคาดีดตัวขึ้นอย่างรุนแรงเลยนะคะ ตรงนี้ ไม่รู้จะมีแรงขายเข้าไหมเนาะ ต้อง ต้องลุ้นนะคะ โห แล้วดีดขึ้นแรงมากนะตรงนี้ ไหวไหม สามวิสุดท้ายนะคะ อ่ะ <laughs> โอเค ยังเสมอนะคะ ไม่ ไม่เสียหายอะไรเนาะ ไม้นี้ ยังกลับมาปิดใต้แนวได้นะ อ่ะ อันนี้เป็นไม้ที่ สิบเอ็ด นะคะ เนี่ย เป็นถ้ามองจังหวะนี้เป็น engulfing ก็ได้นะคะ มีแรงขายเข้าในโซนแนวต้านนะ บวกกับราคานะคะ ทะลุกึ่งกลางเส้น Bollinger Band แล้วเนาะ มีโอกาสปรับตัวลงสูงนะคะ ตรงนี้ จะ win ไหมโห เฉียดฉิวมากนะคะ ไม้นี้ <laughs> ก็ win ไปได้นะคะ อยู่ที่ สี่สิบ ดอลลาร์เนาะ ตอนนี้เริ่มต้นที่เงินทุน สิบ ดอลลาร์นะคะ จบที่ สี่สิบ ดอลลาร์นะ กำไรอยู่ที่ประมาณ เอ่อ พันนิดๆนะคะ มาดูการวิเคราะห์ออเดอร์กันเลยนะคะ ไม้ที่หนึ่ง คุณสังเกตว่าแนวโน้มหลักเขายังเป็น downtrend อยู่นะคะ เนี่ยคุณสังเกตพอชนเส้นนี้นะคะ แต่ตรงนี้อ่ะมาไม่ถึง คุณดูการเคลื่อนที่ของราคานะ ตรงนี้ขึ้นมาอ่ะชน ตรงนี้ชนแล้วหลุดเลยนะคะ หลุดแล้วจังหวะนี้ขึ้นมา ตรงนี้เป็น พี เอ จุดนี้ชนแล้วร่วง ราคาก็ขึ้นมานะคะ ทะลุก็คือแนวเนี้ยเอาไม่อยู่นะ เอาไม่อยู่ แล้วแนวที่เขาเล่นด้วยคือแนวไหนควรไม่ได้ตีไว้นะคะ เนี่ยอาจจะเป็นจุดนี้นะคะ ที่ราคาเขาเล่นด้วย ทะลุเหมือนจะขึ้นไปหา ที จี ข้างบนนะคะ แต่ไปไม่ถึงนะคะ ไม่มีแรงโดนแรงขายทุบกลับลงมาในแนวเดิมนะ แนวเดิมก็คือโซนนี้เป็นแนวรับนะคะ แนวรับปัจจุบันตรงนี้ทำให้กลายเป็นแนวต้านเรียบร้อยแล้วนะคะ จังหวะแบบนี้จะเรียกว่าจังหวะ false break out นะคะ ลงมาในอิทธิพลของแนวเดิมนะคะครูหวานก็เลย follow trend การมองราคาเป้าหมายเนี่ยครูหวานคิดว่าโซนด้านล่างเลยนะคะ ขอบล่างของ Bollinger Band เลย แล้วคุณสังเกต Stochastic นะคะ อยู่ในโซน Overbought นะครูหวานเขียน โอ บี แล้วกันนะคะ Overbought ตรงนี้หักหัวลงแล้วนะคะ พร้อมที่จะปรับตัวลงนั่นเอง มาดูออเดอร์ที่สองเป็น down trend นะ คุณสังเกตว่าเนี่ยการทำ high ทำ low ที่ต่ำลงนะ ชัดเจน เส้นตรงนี้เป็นโซนแนวต้านเดิมในอดีตนะคะ ฝั่งซ้ายมือกวนไม่ได้ซูมให้เห็นจังหวะนี้นะคะ ราคาขึ้นมาแล้วไม่ผ่านแนวนะคะ แท่งนี้ก็คือปิดใต้แนว คุณสังเกตง่ายๆนะคะ ก่อนหน้านี้มีแรงซื้อขึ้นมาเป็นแท่งเขียวติดต่อกัน แต่สุดท้ายนะคะ มาเจอแนวต้าน เกิดเป็นแท่งสีแดง อันนี้ชัดเจนแรงขายเข้าแล้วนะ แท่งต่อมานะคะ มาทิ้งไส้โซนแนวด้วย แล้วแท่งออเดอร์ขวานก็ follow ตาม target ของเขาน่าจะอยู่โซนนี้เลยนะคะ แล้วก็ Sto เนี่ย ถ้าเขายังไม่ถึง oversold เนี่ย คิดว่าราคาเนี่ยจะปรับตัวลงไปจนถึง oversold นั่นเองนะคะ อันนี้คือวิธีการดู Stochastic จริงๆอ่ะทุกออเดอร์จะคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ เพราะว่าครูหวานเนี่ยชอบเล่นขาลงนั่นเองนะคุณสังเกตเนี่ย High Low นะทำ High ทำ Low ต่ำลงไหมนะ แล้วก็โซนนี้เป็นโซนแนวต้านนะคะ แนวต้าน ราคานะคะ วิ่งขึ้นมาเป็นเขียวแข็งแรงเลย สุดท้ายนะคะ มาตายตอนที่เจอแนวต้านนั่นเองนะ เจอแท่งแดงสวนกลับปิดเป็นแท่ง tweezer หรือว่าแท่งแหนบคู่ที่เรารู้จักกันขวัญก็เลย follow ตามนั่นเองนะคะ อันนี้ราคาติดแนวต้านง่ายๆเลยเนาะ คุณก็ดู Stochastic ประกอบด้วยก็ได้นะคะ อยู่ในโซน Overbought พร้อมที่จะปรับตัวลงแล้วนั่นเอง คุณลองสังเกต Bollinger Band ด้วยก็ได้นะคะ ตรงนี้ราคาทะลุเส้นขอบบน Bollinger Band แล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่เขาจะปรับตัวได้เหมือนกันนะ มาดูไม้ที่สี่กันนะคะ ตอนแรกนะคะ ราคาวิ่งขึ้นมา เฮ้ย เหมือนทำทรงเป็นเทรนขาขึ้นเลยใช่ไหมคะ ตามที่เราเรียนมาก็คือเนี่ยทำ high ทำ low ที่สูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วทีนี้จะรู้ได้ยังไงนะคะว่าเทรนนี้สิ้นสุดหรืออ่อนแรงลงเนี่ยคุณสังเกตตรงนี้ ราคานะคะ เริ่มเนี่ยไม่ทำ high สูงขึ้นละ ทีนี้นะคะ ทิ้งตัวลง อันนี้ชัดเจนนะคะ อันนี้คือจุดสังเกตนะว่าเทรนเขาอ่อนแรงลงแล้วนะคะ แล้วตรงนี้เป็นเส้นแนวรับเก่านะ ราคาทะลุลงมานะคะ ขวานเข้าตอนที่ราคาย้อนกลับไป test แนวนั่นเอง ก็ win ไปนะคะ มาดูไม้ที่ห้ากัน ตรงนี้เป็นเทรนขาลงนะคะ คลื่นของเขาเขาจะวิ่งแบบนี้ แล้วครูหวานก็คิดว่าชนตรงนี้ต้องปรับตัวลง เหมือนที่เขาเคยทำในอดีตนะคะ ข้อผิดพลาดก็คือเขาอาจจะติดโซนแนวซ้อน แนวซ้อนอยู่ตรงไหน โซนนี้นะคะ เนี่ยโซนที่ราคาทุบลงมา กราฟพักตัวเป็นกรอบราคานะคะผลักดันราคาขึ้นไปได้ สุดท้ายหลุดตรงนี้มี test ด้วยนะคะ โซนนี้แหละคือเหตุผลที่ทำให้ออเดอร์นี้แพ้ไปนั่นเอง เราต้องสังเกตด้านซ้ายมือให้หมดนะว่าเฮ้ยมันมีอะไรขวางอยู่หรือเปล่าเนาะถ้าจะ follow trend นะคะ ไม้ที่หกนะคะ ตรงนี้ก็เป็น down trend เช่นเคย ตรงนี้ร่วง กราฟย้อนกลับขึ้นมา test แน่นอน test เส้นเทรนราคาเขาก็จะวิ่งอยู่แบบนี้นะคะเนี่ย อันนี้คือ basic สุดๆเลยนะคะ แล้วก็บวกกับ Sto นะคะ ยังวิ่งลงมาได้อีกเพราะยังไม่ถึง oversold นั่นเอง ไม้ที่เจ็ดก็เป็นเทรนขาลงอีกแล้วนะคะ โซนนี้เป็นโซนแนวต้านนะคะเนี่ยราคาหลุดมีการ test นะคะ ก่อนที่จะปรับตัวลงขึ้นมาเขียวแข็งแรงเลย แล้วก็มี doji เกิดขึ้นโซนแนวต้านนั่นเองนะคะออเดอร์เมื่อกี้เราได้แท่งนี้ถูกไหมคะ ทีนี้กราฟขึ้นมาแน่นอนนะคะ แนวนี้ใช้งานได้หวานก็เลยช่วงชิงโซนปลายไส้ในแนวต้านนั่นเองนะคะ ก็ win ไปเนาะออเดอร์นี้ ทีนี้มาดูไม้ที่แปดนะคะออเดอร์นี้นะคะเทรนด์หลักของเขาก็คือเทรนขาลง แล้วมันจะมีเทรนย่อยนะคะ ตรงนี้เนี่ยคุณสังเกตเขายก low นะคะเนี่ย เหมือนเขาจะทำ up trend พอเขามาเจอเส้นเทรนหลักเนี่ยก็ปรับตัวลง โซนนี้เป็นโซนที่ราคานะคะวิ่งลงมาแล้วผลักดันราคาขึ้นไปได้ครูหวานคิดว่าโซนเนี้ยอาจจะรับกราฟไว้ได้ ด้วยความที่เทรนหลักเขาเป็นเทรนขาลงเนี่ยแนวโน้มขาลงเขาก็สามารถส่งกราฟลงได้แรงนะ ก็คือแนวนี้เอาไม่อยู่นั่นเองนะคะ ไม้นี้ก็พลาดไปนะมาดูไม้ที่เก้านะคะเนี่ยเป็น downtrend ราคามาชนขอบบน Bollinger Band แล้วนะคะเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะปรับตัวลงนะ แล้วเกิดอะไร พี เอ Engulfing นะคะ แดงกลืนกิน ครูหวานก็เลย follow ตามนั่นเอง อันนี้คือง่ายๆเลยนะคะ มาดูออเดอร์ที่สิบนะคะ แท่งนี้เป็นเอ่อเป็นแท่ง pin bar แล้วนะ แต่ว่าครูหวานได้ราคาคาบเส้นพอดีนะคะ ถ้าได้ด้านบนอีกนิดนึง ก็อาจจะ win มาได้นะคะ ออเดอร์นี้ก็พลาดเรื่องจุดเข้า โอเค แต่เราไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ ออเดอร์นี้ก็เสมอไปนั่นเองนะคะ ไม้สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะ เป็น downtrend เนี่ยสังเกตครูหวานตีเส้นเทรนหลักไว้นะคะ ราคาวิ่งชนเด้งชนครูหวานก็คิดว่าตรงนี้ price action นะคะเนี่ยเป็นแท่งเขียวแล้วก็แท่งแดง อาจจะบอกว่าเป็นแท่งแหนบคู่แท่ง tweezer ก็ได้นะคะครูหวานก็ซื้อลงในแท่งถัดไปเลยนะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยปิดแบบเฉียดฉิวมาก Stochastic ประกอบก็ได้นะคะ อยู่ในโซน overbought ราคาพร้อมจะปรับตัวลงนั่นเองนะคะมือใหม่นะคะ ครูหวานแนะนำให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ คุณไม่ต้องรีบนะคะ อาศัยความรู้ประสบการณ์สะสมไป วันหนึ่งคุณก็สามารถทำกำไรในตลาดนี้ได้แน่นอนนะสำหรับใครนะคะที่อยากทดลองเทรดในโบรก QUOTEX นะคะ ก็สามารถเปิดบัญชีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจมาเรียนรู้ด้วยกันก็สามารถทักมาที่ไลน์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูหวานขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย